สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย เบิ้งเอานี่คันนี้นะครับ จอดขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เกียร์ธรรมดาโฉมตัวเตี้ยนะ ปี สองพันสิบเก้า เลยคันนี้ปี สองพันสิบเก้า มือเดียวป้ายแดงราคา สองแสน กว่าบาทนะคันนี้นะครับ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นมา มาดูมาชมนะครับนี่เบิ้งเอาได้อีพออีแม่รถอย่างมางามคักงามแน่แถวบาทเนี่ยปาดโทนี่จอดขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Revo นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาเป็นโฉมตัวเตี้ยนะ ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับ มาดูส่วนหน้านะ ส่วนหน้าฝากระโปรงเดิม กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเดิมได้โฉมหน้าหล่อนะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าหล่อแล้วปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สวยเลยคันนี้ รถพร้อมใช้งานนะครับนี่งามคักงามแน่อีพ่ออีแม่ขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับ แคปเปิดได้นะ เครื่องช่วงล่างดีนะครับ คันนี้มีล้อแม็กนี่ล้อแม็กให้พร้อมเลย ล้อแม็กขอบ สิบแปด สีน้ำตาลไหมนะครับ ใส่ให้อย่างงามอย่างหล่อแล้วนะครับ รถพร้อมใช้งานเลย คันนี้ใครหาอยู่นะ รถกระบะแคปเปิดได้นะครับ คันนี้เป็นโฉมตัวเตี้ยนะ โฉมตัวเตี้ย เป็นโฉมหน้าหล่อของรีโวนะครับ นี่หน้าหล่อแท้เลยนะสองแสนกว่าบาทนะ คันนี้ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่รีบมาจับจอง ราคาท้องตลาดอยู่สาม สามแสนไปปลายๆนะ ตัวนี้เกือบ สี่แสนนะครับ รีโวปี สองพันสิบเก้า นะ อ่ะ มานะครับ มาดูมาชมรายละเอียดส่วนที่สำคัญสำคัญนะ นี่แคปเปิดได้นะครับ คันนี้แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย ได้สีขาวด้วยนะ ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่ มาจับจองเป็นเจ้าของไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวเปิดรับแสงหน่อยมืดอีกแล้ว <laughs> หมานแต่ยามแรงอีหลีเฮานี่จักเป็นจังแดนะครับ เออ มาเลยนะครับ มาดูมาชมนะ มืดเราก็พาดูมืดมาค่ำเราก็พาดูค่ำนะ <laughs> นี่นะครับ อ่า มาดูนะ เนี่ย Toyota Hilux Revo นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลยนะ ปี สิบเก้า รถมือเดียวป้ายแดงนะ คันนี้ย้ำเลยมือเดียวป้ายแดงนะ อ่ะ นะครับ มาดูภายใน ภายในนะครับ สวยมาก เป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานดูเลยนะ เนี่ย ดูขอบดูตะเข็บนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยนะ อยู่เดิมคงสภาพนะครับ นี่ไหมป้านงามอีหลีนะครับ เบิ้งเบาะเนี่ย เบาะเดิมๆนะครับ อยู่เดิมๆคงสภาพเลย สวยมาก ดูเลขไมล์นะครับ แน่ เบิ้งเอา อ่า เลขไมล์นะครับ ไมล์แท้นะ ไมล์แท้แสนเจ็ดนะครับ ไมล์แท้แท้แสนเจ็ด ปี สองพันสิบเก้า นะ แอร์แบ็กคู่นะ คันนี้ แอร์แบ็กคู่ เบรก เอ บี เอส นะครับ เกียร์ธรรมดา นะเกียร์ธรรมดาหกสปีดรีโวได้นี่รีโวและอีพอยแม่นะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวนะกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้กระจกไฟฟ้าโรงงานนะแผงประตูเดิมเนี่ยดูเลยเนี่ยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับสวยมากรีโวนะครับปีสิบเก้า สองแสนกว่าบาทนะอ่ะมาดูเบาะแคปเบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำของเดิมโรงงานนะครับพนักพิงของเดิมฝ้าเพดานเดิมนะดูเลยสะอาดสวยงามระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติหุ่งอึงตึงแจ้งจ้างปางพุ่น <laughs> นี่ไหมงามอีหลีนะครับคันนี้รีโวนะครับคันนี้ดูอ่าต่อไปนะครับ ประตูแคปฝั่งขวาเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมนะครับอยู่ครบเลยน็อตประตูแคปฝั่งขวาน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงนี่ดูเลยนะครับตัวบนตัวล่างนะยูอิงติงนี่นะครับนี่คือน็อตไม่ติงนะสภาพน็อตไม่ติงนะครับอ่าต่อไปมาดูขอบประตูนะครับประตูมีกี่บานแกะดูแบบนี้เลยขอบยางขอบประตูดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมคมกริบเลยสบายใจหายห่วงนะนี่อยู่สภาพนี้นะครับไม่มีเฉียวไม่มีชนรีโวปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้นะปี สองพันสิบเก้า เลยราคาเบาๆ สองแสน กว่าบาทนะครับได้รีโวหน้าหล่อแล้วนะครับนี่ราคาท้องตลาดอยู่ สามแสน กว่าผมบอกเลยตัวนี้นะเออแต่คันนี้นะครับเราขายแค่ สองแสน กว่าบาทที่สำคัญได้รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้รับประกันให้เลยมือเดียวป้ายแดงนะครับเอามาดูห้องเครื่องหน่อยคันนี้นะครับเนี่ยเครื่องเนี่ยนะเครื่องแห้งๆเครื่องเดิมนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะนี่มาดูสภาพเครื่องเลยนะเครื่องแห้งๆนะครับเครื่องแห้งเนี่ยดูไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันนะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนี่เบิ้งเอานี่ไหมงามอิหลีคันนี้นะครับนี่ใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มมากโคตรคุ้มอ่ะดูคานหน้าบัดนี้นะครับคานหน้าดูเลยคานหน้าเดิมนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยสัญลักษณ์ตัว L นะตัว L ของเดิมโรงงานหมุดดุมเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหม้อน้ำเดิมเนี่ยดูเลยโค้ดนะครับโค้ดต่างๆตัวอักษรของเดิมโรงงานอยู่เดิมๆนะครับไม่หลุดล่อนหายไปไหนหม้อน้ำนะของเดิมโรงงานคานหน้านี่ดูเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คหมุดดุมเดิมฝั่งขวาสัญลักษณ์ตัว R นะครับของเดิมโรงงานคมกริบเลยนี่คานหน้านะมาดูเนี่ยนะครับฝั่งขวาเนี่ยนะเม็ดอาร์ครอยรูต่างๆรูปดูเรียบเนียนมือผู้ช่วยซูมตรงนี้หน่อยเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับดูเม็ดอาร์คเลยนี่คมกริบนะครับอยู่สภาพเดิมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับรับประกันการันตีนะแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับอ่ะ ดูฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงฝั่งขวานะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะ เราแจ้งเรารายงานนะครับ ดูโลโก้หน่อยผู้ช่วยนี่นะครับโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าต้องมีนะ ฝาเดิมฝาแท้นะครับ ต้องมีนี่คันนี้แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับ ขอบตะเข็บเดิมตาไก่เดิม นี่ดูเลยรูต่างๆของเดิมหมุดดุมเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนี่สติกเกอร์เดิมดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับตอแตแออยู่เนี่ยของเดิมโรงงานนะนี่หมุดดุมเดิมๆนะครับ ขอบตะเข็บตาไก่เดิมนะเราจะไปเร็วนิดนึงนะมืดแล้ว <laughs> มาดูฝั่งซ้ายนะครับนี่น็อตนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะ ฝากระโปรงนะครับ เราแจ้งเรารายงานอ่ามาดูเนี่ยซุ้มซอกเดิมดูเพจหน่อยผู้ช่วยนะครับ นี่เพจนะครับคันนี้ดูเลยเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าปี สองพันสิบเก้า แท้ๆเลยนะ ปี สิบเก้า แท้ๆนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องเด้อบาทนี้เด้อติดเครื่องฟังเสียงนะครับ มืดอีกแล้ว <laughs> ขอไปเร็วนิดนึงนะครับ เออเขาหมานแต่ย้ำแรงอีหลีเด้นะเออเอามามืดก็ไม่เป็นไรดูได้นะครับ รายละเอียด พัวนะป้าโทษนี่ไหมสตาร์ทตึมนะครับเนี่ยสตาร์ทตึมเบิ้งเอานะครับนี่นี่ติดเครื่องแล้วนะครับ ติดเครื่องฟังเสียงกันเลยนะอ่านะครับ มาย้ำกันอีกครั้งนะ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไอ้ สองจุดสี่ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันทนทาน ตรวจสอบเครื่องยนต์นี่ ดึงแส้ขึ้นมานะ เครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอ น้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับ รับประกันการันตีเลย เครื่องดีช่วงล่างดี สีสันสวยงาม รถพร้อมใช้งานคันนี้นะอ่าได้รถมือเดียวนะ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับรีโวปี สิบเก้าคุณเด้เนี่ยเอองามอีหลีอีพอยแม่นะครับฝ้าวมาเอาฝ้าวมาเอานี่ไหมรีโวนะคันนี้นะรีโวย้ำเลยปี สิบเก้า นะครับ ราคาท้องตลาดอยู่ สามแสน กว่า แต่เราขายคันนี้แค่ สองแสน กว่าบาทนะครับอ่ะมาดู ขอบกระบะนะครับเนี่ยดูเลย ขอบกระบะขวาเนี่ยส่องเข้าไปนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยน ต้องดูนะ ขอบกระบะเนี่ยผมผมย้ำเลยผมเน้นตลอดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออนะครับ อันนี้เราพ่นกันสนิมให้นะพ่นกันสนิมให้อย่างดีเลยนี่นะครับ เบิ่งเอาแชสซีนะครับดูเนี่ยเลขแชสซีเดิมคมกิฟเลยนะครับ อันนี้เราพ่นกันสนิมให้นะ อย่างดีเลยเราแจ้งเรารายงานนะครับแชสซีนะนี่นะครับแชสซีเดิมสวยเสริมนะครับ มีออปชั่นเสริมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะ เราแจ้งเรารายงานข้อมูลนะครับแหมอย่างดีนะ เช็คให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กมีให้พร้อมอ่ะดูใต้ท้องช่วงล่างหน่อยนะครับ ดูเลยมุดลงไปนี่เขาจิพาเบิงพูดนะนะครับ ดูแชสซีเลยนะแชสซีเดิมสวยนะครับ เหลี่ยมม่วงม่วงอยู่นะไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับแชสซีนะรับประกันการันตีให้เลย สวยมากคันนี้รีโวนะครับรีโวนะได้สีขาวนะครับ เครื่องช่วงล่างดีนี่นะครับ อ่ะมาดูส่วนท้ายนะ นะครับมาดูส่วนท้ายนี่ฝาท้ายเดิมนะครับกันชนท้ายนะตัวนี้เป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับโฉมตัวเตี้ยถ้าใคร อยากได้กันชนเดี๋ยวเรามีให้นะหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะอันนี้เราก็เลยยังไม่ใส่นะครับสำหรับกันชนนะแต่ถ้าใครอยากได้อยากมีกันชนท้ายเดี๋ยวเรามีใส่ให้นะครับไม่ต้องกังวลนะฝาท้ายเดิมนะอ่ะมาดูนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์นี่นะครับมาดูเลยนะ กระบะแม็กไลเนอร์นะครับเนี่ยแม็กไลเนอร์ไม่มีแตกไม่มียุบนะแม็กไลเนอร์ของศูนย์โตโยต้านะครับติดมาจากโรงงานติดมาพร้อมกับรถเลยนะอ่ะมาดูกระบะฝั่งขวานะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลยนี่นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คดูอ่าดูสัญลักษณ์นะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ตัว อาร์ ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยเม็ดอาร์คขอบนอกขอบในนะครับอยู่เดิมๆฝาท้ายเดิมนะอ่ามาดูส่วนนะครับฝั่งซ้ายกระบะนะครับดูเบื้องเอานี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะนี่มาดูฝั่งซ้ายจะเป็นสัญลักษณ์ตัว L นะครับนี่ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คขอบนอกขอบในนะครับฝาท้ายเดิมนะอ่ามาดูพื้นลอนกระบะนะครับนะเบื้องเอาพูนะ พื้นลอนกระบะเดิมนะร่องอูลูดอูลูดนะครับเห็นไหมนี่เม็ดอาร์ครอยเย็บตะเข็บเดิมไม่มีซอดไม่มีทะลุนะ สวยมากคันนี้รีโวนะครับย้ำเลยรีโวปีสิบเก้า สองพันสิบเก้านะดูใต้ท้องหน่อยนะครับนี่ใต้ท้องยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยดำคือมือพุ่นนะปัดตัว งามคักงามเนี่ยอีพออีแม่ <laughs> เอาฝ่ามาเอาฝ่ามาเอานะครับเนี่ยสองแสนกว่าบาทได้รีโวนะครับรีโวปีสองพันสิบเก้าเลยนะได้สีขาวอีกต่างหากนะครับมาต่อไปมาดูขอบกระบะซ้ายนะครับ นี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะฝั่งซ้ายกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะนี่นะครับรถพร้อมเลยนะคันนี้นะครับพร้อมใช้งานสีสันสวยงามเครื่องช่วงล่างดีนะครับอ่าภายในเดิม สวยเลยคันนี้นะป๊อดงามอิหลีนะครับอ่ะ ดูเนี่ยนะครับภายในฝั่งซ้ายแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะคันนี้ไฟฟ้าโรงงานนะครับคอนโซลดูเลยนะ แผงคอนโซลนะครับคอนโซลเดิมแอร์แบ็กคู่นะซูมแอร์แบ็กหน่อยผู้ช่วยนี่นะครับแอร์แบ็กคู่นะคันนี้เบรก เอ บี เอส นะครับคอนโซลเดิมจอมีให้พร้อมนะเกียร์ธรรมดาหกสปีดคันนี้นะครับรีโวเบาะภายในคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะดูขอบดูตะเข็บไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะครับเนี่ยอยู่เดิมๆคงสภาพนะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้เบาะหนังสีดำนะสวยมากพนักพิงเดิมอ่ะต่อไปมาดูเบาะเอ้ยประตูนะครับประตูแคปฝั่งซ้ายสติกเกอร์เดิมนะครับอยู่ครบเลยน็อตนะครับน็อตประตูฝั่งซ้ายนะนี่ น็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ติงดูเลยนะครับนี่แม้ตัวบนตัวล่างอยู่เดิมคงสภาพนะครับ อยู่สภาพแบบนี้ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะนะมาต่อไปสำคัญเนี่ยจุดนี้นะครับบอกเลย อ่าประตูนะครับฝั่งซ้ายเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่ครบเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะดูเลยคมกิ๊บรอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานนะนี่ อันนี้ไม่ใช่รอยที่มัน ที่มันเกิดขึ้นเองนะอันนี้รอยเดิมโรงงานนะครับรอยเว้ารอยบากพวกนี้ต้องมีนะนี่นะครับสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับนี่ อยู่สภาพแบบนี้นะครับรถยนต์มือสองนะให้อยู่เดิมคงสภาพให้มากที่สุดนะใช้งานยาวๆเครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดนะผมบอกเลยประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เครื่องบล็อกใหม่แล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะนะครับต่อไปมาดูใต้ท้องฝั่งซ้ายแชสซีดูเลยนี่แชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนอ่าคันนี้ภาษีภาษีเราซื้อไว้แล้วต่อไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ป้ายนะคันนี้อ่ะแจ้งนิดนึงนะครับจ่ายไว้แล้วภาษีต่อให้แล้วแต่ยังไม่ได้แผ่นป้ายนะครับหลังคาหลังคาสีสันสวยงามนะเสาอากาศกลางด้านหน้าขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับ รีโวปี สองพันสิบเก้า นี่ สองแสนกว่าบาทนะใครหาอยู่รีบมานะครับรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะช้าอดนะครับอย่าคิดนานอย่าลังเลเออนี่ท้องตลาดอยู่ สามแสนกว่าเนี่ยผมบอกเลยตัวนี้นะท้องตลาดอยู่ สามแสนกว่าแต่เราขายแค่ สองแสนกว่าบาทนะ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่ะ มา นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมกันย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับคันนี้จอดขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาโฉมตัวเตี้ยปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคา สองแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ